ครับแล้วก็มาดูวิธีการ ดาวน์โหลด พร้อมกับการติดตั้งแอป รวมคำศัพท์ด้านอุตสาหกรรมนะครับ อของภาษาจีนนะครับรวมคำศัพท์ด้านอุตสาหกรรมภาษาจีน อันดับแรกก็คลิกเข้าไปที่ แอป YouTube ได้เลยนะครับ ต่อไปก็ให้ไปค้นหา คำศัพท์อุตสาหกรรมภาษาจีนนะครับ เลื่อนเลื่อนดูนะครับ ตรงนี้เองครับ แล้วก็ไปดูลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ พอเจอลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย ด้านล่างครับ ต่อไปก็เป็นการดาวน์โหลดนะครับ เราจะเห็นว่าอยู่อันดับแรกๆนะครับ แอปนี้นะครับเป็นแอปสำหรับ Android นะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ ของ Android นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ดาวน์โหลดคำศัพท์เฉพาะด้านอุตสาหกรรม อันนี้เราก็จะได้ไฟล์ เอ พี เค นะครับ เป็น ดอท เอ พี เค แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะคลิกเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ เปิดได้เลย หรือ ถ้าโทรศัพท์ของใครนะครับ เครื่องของใครไม่ขึ้นแบบนี้ ก็มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ในไฟล์นะครับ ไฟล์ เอ พี เค นะครับ อยู่ในดาวน์โหลด อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วครับตอนแรก นะครับ สามารถคลิกคลิกติดตั้งได้เลยนะครับ นะครับ ก็คลิกติดตั้งได้เลย จนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะครับ บางคนนะครับก็จะมีการ ขึ้นมาแจ้งว่านะครับ แอปนี้อาจเป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าไม่ทราบแหล่งที่มา ถ้าโทรศัพท์ของใครขึ้นแจ้งเตือนก็ ให้ไปตั้งค่าตรงที่ Browser นะครับ ให้อนุญาตติดตั้งโดยที่ไม่ทราบแหล่งที่มา มันเป็นการป้องกันสำหรับผู้ใช้เองนะครับ ที่บางทีไปเผลอโหลดแอปบางอย่างที่อาจจะมีไวรัสแฝงมาด้วย ทางระบบ Android ก็เลยป้องกันไว้นะครับ เพราะว่าแอปใดก็ตามที่ไม่ได้ติดตั้งมาจาก Play Store โดยตรง เขาก็จะให้มีการแจ้งเตือนผู้ใช้เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่สำหรับแอปของเราแล้วก็เป็นแอปที่ทราบแหล่งที่มาจากการที่เราได้รับรู้จากการประชาสัมพันธ์มานะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอปคำศัพท์เฉพาะอุตสาหกรรมมาแล้วนะครับ ก็มาอยู่ที่หน้าจอของเรานะครับ ก็คลิก คลิกเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ ครับ เปิดเข้ามานะครับ เราก็ต้องติดต่อขอรับคีย์นะครับ ก่อนที่เราติดต่อขอรับคีย์เราก็ต้องสร้างรหัสก่อนนะครับ คลิก ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็คัดลอกครับ คัดลอกรหัสของเราครับ คัดลอกแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะคัดลอกโดยตรงนะครับ จากที่ตัวหนังสือที่ว่าคัดลอกครับ เป็นการคัดลอกลงคีย์บอร์ดแล้วนะครับ เราก็ติดต่อขอรับคีย์ได้เลย คลิกตรงที่คำว่าติดต่อขอรับคีย์นะครับ ก็จะเป็นคุณทศพรนะครับ นะครับ คือคุณทศพรให้คีย์ผมมาแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องคลิกคัดลอกเข้าไปนะครับ นี่เลยครับนี่แหละคัดลอกที่คีย์ครับ คัดลอกครับ คลิกกลับออกมานี่ครับ สมมุติว่าเราปิดโปรแกรมตรงนี้ไปนะครับปิดไปแล้วครับ เวลาเข้าใหม่นะครับ หรือต้องคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ หรือเข้าใหม่ครับ ลองดูตรงนี้ หลังจากเราได้คีย์แล้วเรายังไม่มีเวลาติดตั้งก็ไม่เป็นไรครับ เอาไว้ก่อน ต่อไปแล้วก็ใส่หมายเลขคีย์ลงไปได้เลย ครับวางนี่ครับ ที่เราคัดลอกมา ก็คลิกที่ตกลงได้เลยนะครับ ครับ ก็โอเคครับ เป็นการเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถเข้าใช้งานคำศัพท์เฉพาะอุตสาหกรรมได้ ก็เป็นอันจบนะครับวิธีการดาวน์โหลดพร้อมกับติดตั้งแอปคำศัพท์เฉพาะอุตสาหกรรมไว้เพียงเท่านี้นะครับ